ฮัลโหล ฮัลโหล Where you go? Where you go? ฮะ สวัสดีพี่น้อง ช่องอังญ่าพาเพลินจ้าพี่กาย
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ <laughs> สำบายดีพี่น้องบ่พ้อกันโดนโดนบ่มีคลิปลงเป็นเดือนนะแหมเป็นเดือนอย่าว่ากันเด้อพี่น้องบัดนี้มาแล้วมาแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
วันอาทิตย์วันนี้วันหยุดจ้าพี่กายกับพี่จุ๋มกำลังไปหาอังญ่าไปเฮ็ดคลิป มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเพิ่นถามหาหลายแล้วว่าคิดฮอดอังญ่าลงคลิปดูๆแหน่เพิ่นว่า เอฟ ซี พี่จุ๋มกับพี่กายก็ยากหลาย
โอ้ ผู้คิดฮอดก็คิดฮอดเนาะ
เออคือฮอด
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่คิดฮอดก็บ่เป็นหยัง <laughs> อันเพิ่นบ่ฮอดคิดฮอดก็มีอยู่
เออเพิ่นคิดฮอดก็มีอยู่
ก็ขอ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยภารกิจการงานด้วยหน้าที่
อืม
เอ่อด้วยความบ่สะดวกเนาะครับเนาะหลายๆอย่าง
อืม ก็เลยบ่ค่อยมีคลิป
บ่ค่อยได้ไปหา
บ่ค่อยได้ไปหายากหลายพี่น้อง มื้อนี้
ยากคือตาเห็นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เลยว่าเอ้าพาไปเนี่ยพาไปหาเนี่ยว่าคือสิบ่แห้งอะล่ะเอาเรื่องเน่าเรื่องเหม็นน่ะนะน้ำบ่อาบอะนะคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
โอ้สงสัยคือจะบ่ต้องสืบแล้วมั้ง
บ่ต้องซื้อ <laughs> มื้อนี้พี่จุ๋มเตรียมอัน เตรียมอ่าสีย้อมผมกับอันอุปกรณ์ตัดผมสิไปตัดผมเพิ่นมื้อนี้จ้ะอากาศร้อนหลายพี่น้องอุดรมื้อนี้สามสิบหกก็พอ สามสิบหกองศาร้อนแห้ง
แล้วแต่เบิ่งเด้ออากาศร้อนๆเนี่ยเพิ่นสิใส่ชุดจั่งใด
โอ้แม่คิด
เพิ่นสิใส่เสื้อหนังเสื้อแจ็กเก็ตหรือเสื้อสบาย
คือคือเก่าล่ะคิดว่าต้องเสื้อแจ็คเก็ตคือเก่าล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักคำว่าร้อนน่ะเพิ่นผู้นั้นน่ะ อันเฮานี่ร้อนสิตาย นั่นล่ะสิเข้าไปย้อมผมสิไปตัดผมให้เพิ่นนั่นไป
ดูแลดูแลสุขอนามัยความสะอาดเพิ่น
เบิ่งห้องเบิ่งหับเพิ่น เออ
จักหน่อย
คือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ยคือฮอดคือเก่าเด้ออย่าว่ากันเด้อบัดนี้ล่ะสิได้อันเฮ็ดคลิปอันลงอัน อัน YouTube ลงช่องให้เบิ่งนะ ถาเบิ่งถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปฮอดบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อช่องอังยาพาเพลินพาเพลินของ
จ้าอย่าเฝ้า เออ
YouTube เท่านั้นแหละทั้ง TikTok ทั้ง
อืม
YouTube นั่นแหละครับ
เงียบหลายพี่น้องเอ้ยช่องตอนนี้พี่จุ๋มอันเงียบบ่ได้ว่าโทษผู้ใดเด้ อันเจ้าของน่ะบ่มีเวลาบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปบ่มีคลิปจักไผสิเข้ามาเบิ่งอันเก่าเนาะแม่นบ่อันนี้ก็เข้าใจ เอฟ ซี อยู่เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะจ้าสิครั้งสิเข้าไปหาอังญ่าเด้อถ้าเบิ่งว่าเป็นไดเน่าเป็ดเป็ดคือเก่าแล้วเบิ่งซุ <laughs> เดินทางคือเก่าพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว
ฝากได้บ่พอ หาซื้อไก่บ้างพี่น้องบ่มีแนวฝากแล้วแหมยายแหม ลองลองมือกันข้างทางน่ะพ่อหามีไก่มีปลาจัง หาซื้อแวะของฝากพี่น้องไปมือเปล่าก็บ่ได้เนาะคือเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ไหวคือกันที่กินฮ้อนหลาย อันนี้ไก่ย่างเนาะเออหมดแล้ว นี่พี่น้องเป็นแต่นี่บ่เออร้านนี้คือคืออยู่ เออมีไก่อยู่นั่นแต่ซื้อไก่ฝากกันยากพี่น้องไม่มีหมดเอามีแต่วิญญาณไก่บัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ใส่บัดนี้
ผู้ร่วมเดินทาง สมาชิกผู้ร่วมเดินท ได้ ตัวนึง แมว ตอนนี้เราเติมน้ำมันอยู่นะจ๊ะยังบ่หอดบ้านอังยาอยู่พี่น้องเติมน้ำมันก่อนน้ำมันสิเบิด มันสิบ่หอดเฮียน ก่อนสิได้ได้นี่นะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาไก่จ้อด้วยค่ะ สองไม้ ดั้งเดิมค่ะ ของโปรดคุณยายกว่าสิได้มาได้เนี่ยพี่น้อง อ๋ออันนี้อะไรเป็ดเหรอ เอา เอาเอาเอาร้อยสี่สิบก็พอค่ะสับด้วยดิ จ้อสองไม้ ข้าวเหนียวไม่ต้องค่ะเอ้ยเอาเผื่อก็ได้สองห่อ เผื่อไม่มี ร้อยหกสิบเก้า พ่อป่ะเนี่ย ได้แล้วได้ของโปรดแม่ด้วยนะ คุณอ่ะของฝาก ป้าเดี๋ยวต้อง ไปพ่อ ตา แวะน้ำไหลทาง <laughs> เพื่อสิหอดบ้าน เดินหาของฝากก่อน ไปต่อไปต่อ มึงเห็นบ่นั่นเห็นบ่
ขยายมันดู
เดี๋ยวเด้อแม่นบ่พ่อแม่ว่าตอนมันตอนมันตอนมัน
กำลังสิเข้าไปโอ้ยกับแม่พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งใส่เสื้อดูบัดนี้
พ่อพ่อพ่อจอดตุ่มห้อมบกบกม่วงนี่ก่อนแต่ปากมันสิเห็นเฮาบ่
เพิ่นใส่เสื้อดูพี่น้องเอ้ย
ป้าดเดี๋ยวร้อนๆพี่น้องเอ้ยน้องข่อยกำลังสิเข้าไปค่ะว่าที่ฮอดบ้านเพิ่นเห็นเพิ่นย่างมาก่อนนี่หลักไทย
ไม่ได้จำรถได้บ่
เออเพิ่นสิจำได้บ่ล่ะ ย่างมาแล้วย่างมาแล้วแต่ปากเด้อ้
โอ ยสาว
มันมา มันมาซื้อของร้านค้านี่แท้เด้อนี่ร้านค้าอยู่นี่ค่ะ
คนงามบ้านหนองดู
โอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
อากาศยังร้อน
พ่อพ่อเฮาสิเฮาสิบ่ลงรถได้มันร้านค้าจนเข้าไปในร้านค้า จนสิไปจัก
เพิ่นเห็นรถเพิ่นสิจื่อได้คือเก่าหั่นล่ะ
จะปากจะปากจะปาก
อ่าต้องใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องเอ้ย
ปาดกางเกงกะ
เสื้อนวมพุ่นน่ะ
กางเกงกะโตเก่าตั้งแต่พี่จุ๋มมาให้อาบน้ำครั้งที่แล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ส่วนเสื้อนี่เสื้อโอ้โหอย่างหนาประมาณว่า
พี่น้องพี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อเป็นสมัยตะกี้คือเพิ่นคือผมยาวเพราะว่าช่วงนั้นพี่ไก่เขาไปจุ่มบ่ได้เขามาหาเพิ่นเลยเอามาแล้วมาแล้วเพิ่นจื่อได้เพิ่นจื่อได้
ผมยาวอีหลี ผมยาวอีหลีพ่อยางไม่ดีพ่อ ยางไม่ดีจื้อได้บ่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 
เอาย่างไปไส
จื้อบ่ได้จื้อบ่ได้จะปาก
บ่ว่าเพิ่นเพิ่นทำท่าย่างเลยซื่อ
อย่าปาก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 
เพิ่นทำท่าย่างเลยซื่อเอา
เราบ่เห็นนี่ดีเราจำเขาบ่ได้
เอาไปไสเนาะบาดนี้เนาะ
ไปใส่ไปทั่วที่เลยบัดนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ๋อ
ไปจาดไปลงไปจาด
จัด
เพิ่นเอื้อนเอานี่
ฮัลโหล ฮัลโหล Where you go? Where you go? ฮะ
ค่ะ ว่านึกว่าผู้ใดไปอยู่
สิไปไสคะ
ซื้อเนไปกินกับปลาท่องโก
ไปซื้อเมียร้านค้าร้านนี้บ่มึงบอก
อันบอกเขาอยากคนแลนนั้นลูกชายเพิ่น
โอ้ร้านค้าร้านนี้ไปซื้อร้านนี้ปาดคันเอ้
โอ้คนนึกว่าผู้ใด
คันเอ้บ่ลงมานี่ย่างไปทั่วทีมมานี่
นี่มีร้านยิงกุ้ง
ผมยาวไปไปไปซื้อกาแฟตรงนี้นี่ใกล้ๆร้านใกล้ๆ
ไปกินกับปลาท่องโก
โอ้โอ้ปลาต้องโกไปไป
จ้า
ปาดฮ้อนบ่นี่เสื้อเนี่ย
No ฮัลโหล
คุณน่ะ ปาด
ปลาท่องโก ร้านเสื้ออ้องเงี้ยหน่อยก็ไหม
ร้าน ร้านค้าอยู่นี่ไม่ไปย่างไก่แท้
อ๋อพี่จูบางที่เหรอ
ป้าเอ๊ะจอดเอ๊ะจอดรถดูเบิ่งตัวโดนแล้วเอ๊ะว่าตัวจื้อเอ๊ะบ่ได้บ่ตัวก็ย่างไก่
บัดโถก็เห็นจะยืน
ร้านค้าร้านอยู่นี่ยังสิย่างไปพุ่น
ก็เห็นจะยืนหันหลังอยู่
ยืนหันหลังอะไรพี่อยู่ในรถ ไปซื้อกาแฟเร็ว
ไปกินกับปลาท่องโก
เออโอ้ยอ่อนซ้อนผู้เพิ่นหนาวเนาะเขาฮ้อนกันสิตายแล้วเบิ่งในพี่น้องเอ้ย
โอ้ผิดความคิดลาย ผิดแผล
คิดขายเน่าเปียดเปียดอยู่พุ่นน่ะพี่อายผู้ว่าผู้ว่ามันก็รอรอ
ผิดแผล
เมื่อกี้เอ้ยถามเพิ่นมาเป็นคือบ่ซื้อร้านนี้คือสิย่างไก่พุ่นว่าขยันและน้ำเหล้าแล้วรอว่าซั่น
ไปกินกับปลาท่องโก ไม่เป็นไรครับ
จ่ายตังค์ยังตั้งซองหนึ่งโอ้อ่ะให้ตังค์ให้ตังค์ซื้ออีกเนี่ยจะ
โอ้ย ไม่ปลาท่องโก ปลาท่องโกเหลือ
เอา
จะไปกินกับปลาท่องโกอ่ะ
เอาไปซื้อทีเดียวยี่สิบเอาไว้เผื่อพรุ่งนี้จะต้องเดินร้อนๆอืม
มันจะสาว นกมัน
อืม นาย
อ่า
ห้าซอง
ห้าสองไฟ
เออไฟ ปุ่นน่ะโอ้คุณนายฝรั่งเด้เฉพาะเพิ่นอันเป็นฝรั่งเพิ่นหนาวนะเพิ่นอยู่เมืองหนาวพวกเนี้ย
ลองลองดู
<laughs> แล้วเบิ่งเสือด้วยเนาะ
โอ้ปิดความคิดหลายนิดนึง
ไปเลย
ลืมถอด
เนี่ยล่ะเพิ่น แพ้ความร้อนบ่เพิ่นบ่ย่างกายร้านนี้เพิ่นแพ้คนขายเพิ่นว่าคนขายรอ <laughs> เพิ่นย้านว่าเพิ่นแล่นน้ำไปขึ้นรถ โอ้ย
ก็บ่มีรถอ้อยนั่ง
ถ้าพี่จุ๋มบ่มาทักนี่มึงย่างไปฮอดปากทางนั่นบ่นี่
เรียนเนาะ นี่แม่
เร็วๆมาเร็วมันร้อน
นี่กับปลาท่องโก
โอเคเร็วๆขึ้นรถ
จะดูที่เหรอ
ไม่จะไปหาเธอนั่นแหละ
ฮัลโหล
ไป
Come on เราอยู่มาก ไอ อ่าปกปิดความขี้เหร่นิดนึงครับ ใส่ใส่เสื้อแขนยาวครับ
โอ้
ประจำเดือนมาป่ะน่ะ
ไม่ ถ้าประจำเดือนมาก็ใส่โมเดลสิ
เออไปขึ้น
แหม
โอ้นายหลายพี่น้องเอ้ย
วัด
หรือว่าเบิดแล้ว
อย่าง
ประจำเดือนเบิดแล้วป่ะ
บ่